ไม่มีหนอน
เก็บดอกจานมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาร้อย
ไม่ใช่ดอกจันดอกจาน
มาลัย
กวิว
ดอกจานนะคะนี่
กวิวแบบนี้อ่ะ
สีส้มสวยมากค่ะ สีส้มสวยมาก
กวิวทำแบบนี้
การร้อยมาลัยก็จะทำให้เด็ก
มอง แน่นอน
อ่ามือกับตาสัมพันธ์กันนะคะ บางคนร้อยไม่ได้มือกับตา
มองในห้องอาจจะเยอะ
ก็ไม่สัมพันธ์กันนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่มองในห้องอาจจะน้อย แต่ตอนจริง ๆ เต็มบานห้องเลย
เป็นไงคะ บานเต็มห้องเลยเห็นไหมเวลาเราเก็บมาเหมือนมันน้อยเลยเนาะ
กะปีให้เหยียบ
อ้าวทีนี้ นักเรียนก็จะร้อยไปเรื่อยๆ ครูจะดูนะคะว่าใครร้อยได้เยอะที่สุด
เต็มเลยเถอะเยอะขนาดเนี้ย
อ่าดูก่อนดูก่อน
เฮ้ย
นักเรียนต้องมีความตั้งใจนะคะ ถ้านักเรียนทำมือหนักๆ มันก็จะขาด ฉะนั้นนักเรียนต้องเบามือนะคะ นี่ ตอนนี้กำลังทำการร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยมันมีใคร บึ้ง
น้องอานิวครับ น้องอานิวได้กี่อันแล้วครับ
ครับ ได้หนึ่งอัน
อ่าร้อยให้ดูสิครับ อ่าร้อยให้ดู
เฮ้ยน้อง
ดูของพี่แก้มน้อยที่พี่แก้มน้อยได้เต็มเลยยาวเลย
ของหนูเลย
นี่ของพี่กำแพงของพี่กำแพงได้เยอะเลย
เพราะว่าเพราะว่าหนูอ่ะยังยังไม่ได้ยาวเหมือนแก้มเล็กอะมันแบบ
ค่ะ เราทำกับดอกไม้ต้องเบาๆมือนะคะครับ
พูดทำไม
ต้องเบาๆมือนะ ถ้าไม่เบามือมันก็จะช้ำนะนักเรียน อ่า สวยมาก
ช้ำ ช้ำคืออะไรเหรอคะครู
ช้ำก็คือมันก็จะเป็นเหี่ยวๆช้ำๆนี่ไง
จิ้มจิ้ม
นี่ไงคะนี่สวยมากเลยเก็บมาจากต้นใหม่ๆ
มันจะเหมือนเหี่ยวเหี่ยวๆแบบนี้ไงครู นี่
นี่น้องแก้มใส
นี่ ครูหนูได้สองอันแล้ว
อันนี้น้องเต้าหู้ น้องเต้าหู้ก็ได้เยอะแล้ว
ก็พิวไม่ได้จะเต็มแล้ว
เบาๆมือนะคะ เบาๆมือ สวยมาก
กาพิวไม่ได้
อ่าไม่ได้ก็ทำไปเรื่อยๆลูกจนกว่านักเรียนจะเก่งนะคะ
เอ้ยตรงนี้มันมีใคร เหมือนเหมือนผ้าผักผ้าเลยอะชุดชุดชุด
นี่สวย สวยมากสวยมาก
เนี่ยเหมือนผ้าผักผ้าเลย
อ่ามันถักผ้า ต้องเบาๆมือนะคะ
เปิด
ถ้าไม่เบามือนักเรียนก็จะ
สนุกมาก
พังนะคะดอกจะพัง
ป๊าก็จะพัง
นี่สวยมาก แก้มน้อยเป็นยาวๆเลย
วายเปลวของหนูไม่ได้เป็นยาวๆเหมือนเพื่อนนะ
อ่า เป็นยังไงคะเป็นพุ่มเหรอคะ
ของหนูเป็น เป็นกองอะ
อ่า เป็นกองกองๆเป็นพุ่มๆเลย
ยาวเหมือนเส้นเล็กๆ
ไหนผู้ชายได้เยอะยังเฉงยกดูสิ ยกของเฉงดูสิครับ โอ้เฉงผู้ชายก็ได้เห็นไหมครับ นี่ ต้องเบาๆมือเหมือนเฉงนะ
นี่
อ่า อันนี้ได้หนึ่งดอก
ยาก
เอานิวเอานิวได้เท่าไหร่ครับ
ได้สองอันแล้ว
ไหนไหนของอนิวเอามาให้คุณครูดูหน่อยสิครับ
นี่ไงครับ
อ๋อได้สองดอกเอาอนิวก็ร้อยไปเรื่อยๆ ของพี่คิมได้เท่าไหร่ของพี่คิมได้เท่าไหร่
เฮีย ครูมันเฮีย
ของพี่คิมได้กี่ดอกแล้วครับ
มันเหีย
มันเหี่ยด้วย
เออเหียก็ไม่เป็นไรทำใหม่ได้
ช้อ่าได้สามดอกทำไปเรื่อยๆนะครับ
ของของหนูเหียแล้วมันก็หนูก็ทำใหม่
อ่า
นี่ครูตั้งใจทำ
อ่า แก้มใสได้เยอะแล้วแสดงว่าแก้มใสเริ่มเริ่มเบามือแล้ว
หนูเหนูเยอะกว่า
อ่าเริ่มเบามือแล้ว
เยอะกว่า
ความสัมพันธ์มือกับตานะคะ กล้ามเนื้อเล็กนะคะอันนี้การฝึกกล้ามเนื้อเล็กเด็กๆใช
ของหนูเยอะกว่า ของหนูได้
่
ของหนูได้เท่านี้แหละ
เป็นการฝึกกล้ามเนื้อเล็กเด็กนะคะ
ครับ
บางคนตากับมือไม่สัมพันธ์ก็จะร้อยไม่ได้
อยากนอนเลย
เปรียบกับการร้อยลูกปัดเลยนะคะ ถ้าร้อยลูกปัดก็เหมือนกัน
นี่หนูไปจุ่มเหมือนกำแพงแล้วตอน
ตากับสัมพันธ์กันอ่าเป็นจุ่มแล้ว
ตอนเป็นตอนเรียนอะไรนะ
อะไร
ตอนนี้อะ